ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา252รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี ประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดา252ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาลสถานีโค้งมะเดื่อสถานีต่อไปครับ